สวัสดีค่ะ รายการ One Day with CEO ค่ะคุณผู้ชมวันนี้แนนก็มาเดินเล่นดูหนังสือค่ะ ถือเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งของแนนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในหนังสือเรื่องของประวัติศาสตร์นวนิยายเป็นสิ่งที่โปรดปรานมาก แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าแบบนี้มาแรงค่ะ เรื่องของ Healthy ผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยมักจะอ่านกันนะคะ หนังสือพวกนี้เราจะเห็นโดยส่วนมากคือตาม 7-Eleven ตาม Modern Trade วันนี้ค่ะเลยจะพามาดูเจ้าของธุรกิจกันว่ามีแนวคิดนำหนังสือพวกนี้เนี่ยไปวางตามสถานที่ที่เรามักจะไปเดินเล่นดูกันได้อย่างไร วันนี้ก็เลยมาที่บริษัทไพลินบุ๊คเน็ตจำกัดมหาชนค่ะ มาหาคุณฉัตรเฉลิมเฉลิมชัยวัฒน์ค่ะ เดี๋ยวก็รอท่านสักครู่แนนก็อ่านหนังสือรอไปก่อนแล้วกันนะคะ
การอ่านหนังสือคือการลงทุนที่มีคุณค่ามหาศาล เป็นสมบัติติดตัวไปชั่วชีวิต ยิ่งอ่านมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อ่านได้มาก หนังสือจึงเปรียบได้กับเป็นอัญมณีแห่งปัญญา ที่นอกจากจะเพิ่มพูนความรู้ ยังให้ความเพลิดเพลิน และสร้างความสุขให้กับผู้อ่านร่วมด้วย นี่คือแนวคิดของคุณฉัตรเฉลิม เฉลิมชัยวัฒน์ในการนำไพลินบุ๊คเน็ตให้เป็นบริษัทที่ส่งเสริมวาระแห่งชาติของรัฐบาล ในการตั้งเป้าหมายให้คนไทยอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น และมีนิสัยรักการอ่าน วันนี้คุณแนนจึงพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกแห่งปัญญากันถึงที่ไพลินบุ๊คเน็ตซึ่งยังเป็นโอกาสให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงคุณค่าของการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับคุณสิริพรครับ
สวัสดีค่ะ คุณเฉลิมนะคะ เฉลิมชัยวัฒน์ค่ะ วันนี้ก็เราจะมาติดตามชีวิตท่านในหนึ่งวัน
ครับผม
ชอบมากที่มีหนังสือให้เราอ่านได้ใกล้บ้านโดยเฉพาะหนังสือที่อยู่ตามเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับผม ครับผม
ยิ่งเขามีสาขามากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งเห็นหนังสือของไพลินมากเท่านั้นเลย
ครับผม
อยากทราบถึงแนวคิดสักนิดนึงทำไมถึงแบบตัดสินใจว่าต้องไปวางตามโมเดิร์นเทรดไปวางตามเซเว่นล่ะคะ
คือจริงๆเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราก็ หนังสือเราก็ขายอยู่ในร้านหนังสือทั่วไป
อืม
แต่ว่า ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่าหนังสือของเราเนี่ยประมาณสัก
อือฮึ
300-400 ชื่อเรื่องอยู่ในร้านหนังสือเป็นหมื่นชื่อเรื่อง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะก็โดนกลืนไปหมดนะฮะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างนึงคือกว่าจะได้เงินมาเนี่ยช้ามากจากร้านหนังสือในเรื่องของ credit term ต่างๆเราก็เลยมีแนวคิดว่าจะไปขายหนังสือเองนะเริ่มต้นจากเราไปขาย
อ๋อ อือฮึ
ออกบูธต่างๆตามห้างสรรพสินค้า
เอาไปเปิดบูธวางหนังสือของตัวเองเลย
ใช่เป็นของเราเองเลยนะพื้นที่ประมาณ
อือฮึ ค่ะ
20-30 ตารางเมตรก็เป็นของเราคนเดียวเลยเราก็เก็บเงินสด
อือฮึ
ได้วันต่อวันเลยไม่ต้องไปรอเครดิตที่มันนานนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยเป็นไอเดียที่เราเอ๊ะมันประสบความสำเร็จผมก็เลยคิดอยากจะปฏิวัติในเรื่องของการจัดจำหน่ายแทนที่จะไปขาย
อืม
ในร้านหนังสือผมก็เลยเอ๊ะทำไงเนี่ยนะ
อือฮึ
book ผมเนี่ยต้องfor non book shop
อ่าฮะ non bookshop อืม
นะฮะก็คือขายที่ที่ไม่ใช่ร้านหนังสือเราประสบความสำเร็จจากการออกบูธขายตามห้างสินค้าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามินิมาร์ทนะฮะก็คือเซเว่นอย่างที่คุณสิริพรถามนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาร์ทนะฮะเชลก็มีซีเล็กนะฮะของคาเทคก็มีอะไรไปหมดทั่วเลยฮะ
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อ๋อ เรียกว่าจากไอเดียที่รู้สึกว่าต้องแบบ non bookshop เนี่ยก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องกระจายสินค้าให้กับคนทั่วไปได้เห็นกัน
ครับ ครับ ครับ
อะไรดีสุดก็คงเป็นมินิมาร์ทแถวบ้านเรา
ใช่
แล้วก็ขยับไปเป็นโมเดิร์นเทรดได้ในปัจจุบัน
ใช่ครับครับ
เรียกว่าเขามีสาขาแค่ไหนที่แนนบอกคือเราก็ตามเข้าไปทุกสาขานั่นแหละนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาดูกันในส่วนของสำนักพิมพ์ที่นี่ว่ากระบวนการการจัดการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจากแนวคิดที่บอกไว้แนวคิดเดียวนะคะกระจายมากลายเป็นบริษัทแบบนี้ได้เพราะอะไรเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้มีความเป็นมาของบริษัทมาฝากกันแบบคร่าวๆค่ะ
ครับผมฮะ ครับผม ครับผม
ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนหน้านี้ อุตสาหกรรมการผลิตหนังสือจะต้องมีองค์ประกอบตั้งแต่สำนักพิมพ์ ผู้จัดจำหน่าย และร้านหนังสือ ซึ่งเป็นการลงทุนที่สูงมาก โดยเฉพาะในส่วนของร้านหนังสือ โดยแต่ละขั้นตอนของห่วงโซ่อุตสาหกรรมหนังสือจะต้องมีค่าการตลาดทำให้หนังสือเมื่อไปถึงผู้บริโภคมีราคาสูงเพิ่มขึ้นตามลำดับชิ้นของการจัดจำหน่าย คนที่มีรายได้น้อยที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศจึงไม่สามารถที่จะซื้อหาครอบครองหนังสือได้ พอไม่ถึงในยุคปัจจุบัน วงการหนังสือก็จะมีรายใหญ่ที่ทำอุตสาหกรรมหนังสือแบบครบวงจรจนเกือบจะผูกขาดในตลาดทำให้การแข่งขันในอุตสาหกรรมหนังสือแทบจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากผู้ที่เข้ามาในอุตสาหกรรมหนังสือรายใหม่ส่วนใหญ่ มักจะเป็นสำนักพิมพ์ ซึ่งไม่สามารถมีร้านหนังสือเป็นของตัวเอง ไม่ได้จัดจำหน่ายเองจำเป็นต้องฝากให้ผู้จัดจำหน่ายเป็นผู้ดำเนินการเอาไปฝากขายตามร้านหนังสือโดยการผูกมัดทางการตลาดในอุตสาหกรรมหนังสือแบบนี้ จึงทำให้คุณฉัตรเฉลิม เฉลิมชัยวัฒน์ได้ค้นพบว่าหากเปลี่ยนรูปแบบห่วงโซ่อุตสาหกรรมหนังสือจากที่เคยเป็นมา จะทำให้หนังสือราคาถูกลง ซ้ำยังได้หนังสือที่มีคุณภาพทัดเทียม และสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งเป็นคนชั้นกลาง และคนชั้นล่างที่มีรายได้น้อย ซึ่งยังขาดโอกาสในการซื้อหาหนังสือ เนื่องจากข้อจำกัดทางด้านราคาจึงทำให้เกิดบริษัทไพลินสีน้ำเงินจำกัด เป็นการรวมตัวของกลุ่มตระกูลเฉลิมชัยวัฒน์ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2543 บริษัทจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไพลินบุ๊คเน็ตจำกัดขึ้นมา จนมาถึงในปีนี้ทางบริษัทได้เปลี่ยนเป็นบริษัทไพลินบุ๊คเน็ตจำกัดมหาชน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และบริษัทไพลินบุ๊คเน็ตนี้เป็นบริษัทที่ได้ถอดแบบแนวความคิดจากคุณฉัตรเฉลิม เฉลิมชัยวัฒน์ที่ต้องการทำให้อุตสาหกรรมหนังสือแตกต่างออกไป โดยทางบริษัทได้ผลิตหนังสือประเภทหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวทั่วไป เช่น โหราศาสตร์ ศาสนา สุขภาพ ภาษา จิตวิทยา แม่และเด็ก อาหาร วรรณกรรม เรื่องสั้น รวมถึงวรรณกรรมและนวนิยาย และด้วยแนวคิดที่แตกต่างของคุณฉัตรเฉลิม เฉลิมชัยวัฒน์ทำให้ในปัจจุบันบริษัทมียอดการผลิตมากถึง 18 ล้านเล่ม และมีตามจุดวางขายมากที่สุดในประเทศกว่า 6,500 แห่งแล้วล่ะครับ